Unchuka itaka unchakata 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 unchuka itaka unchakata.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุ แชนเนล นะครับผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับหรือ FC ที่ฝากกล้วยมาให้น้องวายุนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ก็จะล้างแล้วก็จะไปให้น้องทานเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะล้างอยู่นะครับ หาคลุล้างให้สะอาดก่อนนะครับผมเอาถ่ายมาฟอกตัวยกคลุมาเลย
เยี่ยมบ้านดะไปเห็นดะรถดี กรอบพลังอะเถอะ
ตอนนี้ก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็จะไปให้น้องทานนะครับผม เราก็จะเริ่ม
ครุใส่กัน
ลุกเลย ตอนนี้ก็อยู่ส่วนกลางเลยนะครับพลายเทวฤทธิ์กับพลายวายุเดี๋ยวสวัสดีก่อนครับผม โอ้อันนี้เอาหวีหนึ่งอันนี้เอาหวีหนึ่งคนละหวีนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเอาทีละหวีเลยบอกสวัสดีก่อนครับทั้งสองเลยวันนี้ โอ้ ไม่เอาเปรียบกัน โอ้เอาวายุไม่เคี้ยวเลยว้า ไอเทวฤทธิ์เคี้ยววายุไม่เคี้ยวเลยเว้ย
อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ ควาญหนูโดนรุม
โอ้สวัสดีก่อนครับผม สวัสดีก่อนครับโอ้วายุสวัสดีใหญ่เลย เบาๆลูกเดี๋ยวติดคอ ของโปรดของวายุเลยนะครับผม
พ่อ
เอาวันนี้เร็ว กินกล้วย โอ้ดูวายุหวัดดีใหญ่เลยเว้ยเทวฤทธิ์โอ้ดึงมือด้วยเบาๆลูกวันนี้ โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับที่ยังรักวายุนะครับที่ฝากอาหารมาให้น้องนะครับผม เมื่อวันก่อนก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ฝากสับปะรดมาให้วันนี้ก็ ฝากกล้วยมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โห ไม่พอใจ เดี๋ยวแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันโอ้แย่งใหญ่แล้วแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันโอ้แย่งใหญ่แล้วกลัวไม่ได้กิน โอ้ กลัวตัวใหญ่แย่งเอาไปหมดเนาะ เอาวันนี้ก่อนครับผม โอ้ อาหารโปรดของวายุเลยนะครับผม โอ้โหนานๆก็จะได้กินกล้วยนะครับ อ๋อหมดแล้วครับ หมดแล้วครับผมหมดแล้ว หมดครับ
นี่ตกอยู่อันหนึ่ง มายุเก็บ
หมดแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้แฟนคลับของวายุนะครับและผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งค่าอาหารมาให้น้องก็จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผม วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้าวสวัสดีนะครับสวัสดีหน่อยเร็วเดี๋ยวหมดแล้วหันหน้าทางนี้ บอกว่ามันหมดแล้วหนู โอ้ยัง เอาสวัสดีแฟนคลับหน่อยสวัสดีครับผมสวยสวยครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเอากินหญ้าต่อแล้วลูกมา
นี่ สับปะรดยังไม่หมดนะครับ
กินสับปะรดครับผม นี่ครับผมเร็ว ดีก่อน ครับเอาถือไปนี่สับปะรด <laughs> โอ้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 อยากกินกล้วยเลยโอ้โอ้
โอ้
วายุเจ้าวายุ เล่นพิเรนแล้วกินสับปะรดไปลูกไม่มีกล้วยหมดแล้ว ถ้าเป็นกล้วยก็แป๊บเดียวหมดนะครับ